สวัสดีครับ หยุดแล้วต้องเที่ยวมาอีกแล้วนะ วันนี้เราก็ หยุดแล้วก็มากินข้าวที่ ป้าศรีก่อนนะ เพราะว่าของอร่อยต้องเดินด้วยกองทัพต้องเดินด้วยของอร่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปสามย่านนะครับ ไปไหว้พระอีกแล้ว แต่ว่าตอนนี้รออาหารก่อน เริ่มฮะ กินไปประมาณครึ่งชามนะ กากเจียวก็กินไปครึ่งชามนะ เกี๊ยวทอด นี่ก็กินไปครึ่งชามแล้ว แล้วก็นี่เส้นเล็ก เช้านี้ประมาณนี้จ้าร้านอร่อย ออกมาจากร้านป้าศรีแล้วนะฮะ กว่าจะมีที่จอดรถนะ ก็โอเคแล้วก็ จบไปที่159 บาท กิน กี่ชามอะตามที่เห็นแหละ4 ชามแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะ โอเคไปเดินทางดีกว่าเรา โอเคตอนนี้เรา บ่ายสองครึ่งนะครับถึงที่ตลาดสามย่านแล้วนะฮะเราจะมาไหว้เจ้าแม่ทับทิมใช่ไหมครับ ใช่นะครับมีป้ายบอกแบบโหเสร็จสับมากเลยแล้วมันต้องเดินทะลุ ที่ไหนสักที่นึงอ่ะเดี๋ยวผมพาไป จะถ่ายคลิปไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูว่าวันนี้เราจะ กินอะไรที่ไหนอย่างไรเพราะว่าถ้ามาสามย่านแล้วก็ต้องกินบ้างแหละ ถ้าไม่กินก็มาทำไมไม่รู้ ไปเดินทาง เนี่ยเดินผ่านร้านอาหารไปก่อนนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าเดินผ่านไปก่อนก็ กดเงินก่อนเผื่อต้องใช้เงินสดไป ออกมาจากตลาดสามย่านแล้วนะครับก็ไหว้พระพรหมสาธุครับ แล้วก็ เดินตามผู้หญิงชุดดำไป จริงๆมันมีป้ายบอกด้วยนะ แล้วก็คิดว่าจริงๆมันเดินไปทางซ้ายได้อีกแต่ว่าแฟนไม่เปิดแมปสักทีไม่เข้าใจเหมือนกันงงกับแฟน โอเค ไปก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่ามันแคบทำถนนด้วย เดี๋ยวก็คือผมมาในช่วงที่มันมีก่อสร้างตึกกันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปที่ ศาลนี่แหละ ป้ายมีบอกเยอะแยะ นี่เลยโหดูดิ เห็นปะ ป้ายเจ้าแม่ทับทิม พวกไอติมนะจ๊ะเนี่ย ก็ประมาณนี้ ว้า ประมาณนี้นะ ก็มีสิ่งป้องกันให้เราอยู่นะ โอเค น่าจะอยู่ตรงนั้นเลยแหละ ไป เดินไปยาวๆ ว้าว เออมีหมาด้วย <laughs> น่ารักจัง โอ้โห ก็คือ ไม่สามารถ ไปไหนได้นะอันนี้ก็คือตึกอะไรไม่รู้ มาจากแล้วก็ นี่ คุณผู้หญิงอยู่ตรงนั้นนะ ทับทิมแล้วก็ตึกสูงนะ ไปเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่เป็นวิธีไหว้
เป็นเส้นไหนดีคะ ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปใหญ่ๆไปแล้วกัน ก็มีพัดลม โอ้ คนเยอะมาก ถ่ายประวัติให้อ่านกันนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ครบไหมนะ ประมาณนี้ ชืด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  คนเยอะมาก โอเคตอนนี้ก็ ออกจากศาลแล้ว
ครับเท้า20 บาทครับ
แล้วก็ น่าจะไปหาอะไรกิน อะไรนะ หาอะไรกินเด็ หาอะไรกินเล่น
โอ้ยเหมือนเป็นกรดไหลย้อนเลย
เหรอ
เหมือนมีอะไรจุกจิก
ไปเดินไป โอเคฮะก็กลับทาง แคบเหมือนเดิมนะ คนเยอะนะฮะเสาร์อาทิตย์แล้วก็ จริงๆ เขาบอกว่าอะไรอ่ะ นั่นแหละจริงๆเขาก็รับทั้งเงินสดทั้งสแกนนั่นแหละ ก็ลองศึกษากันมาดูนะในคลิป เยอะแยะนะครับคนที่เขา ลงการมาไหว้เจ้าแม่ทับทิมนะ สะพานเหลืองเจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลือง ไป กลับเข้ามาแล้ว สามย่านมาร์เก็ตอย่าลืมนะครับว่า ผมซื้อ ลอตเตอรี่นะแล้วเก็บไว้ในหลังโทรศัพท์นะจำเผื่อไว้ด้วยนะ ไปเดินดูของกิน เธอจะกินอะไร เดินข้างในเล่นกันอ่ะ ว้า
อยากกินอะไรเหรอ
ไม่รู้ดิ
อยากกินน้ำค่ะไอ้ชา
เอาล่ะ ก็ลองดู
ไปเดินสยาม
ไม่อยากเดินสยาม
ไปเดินสยาม
ยังไม่อยากเดินสยาม โอ้ยติดเพลงติดเพลงปิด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  ตอนนี้นะฮะสภาพก็คือ ซื้อน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็เดิน ไปแถว บรรทัดทองก่อนละมั้ง เดินไปนะฮะก็ จอดรถไว้ที่ สามย่าน มาร์เก็ต อุ้ยแมว แล้วก็เดินไป เดินอย่างเท่ปั๊บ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  <laughs> นั่นคืออะไร ชัย แปลว่าอะไรอ่ะคืออะไรไม่รู้ชัยเท่ากล้วย กล้วย ร้านก๋วยเตี๋ยวแค้จุฬาเจ้าเก่าเนี่ย น่ากินนะ ข้าวต้มเทเวศเฮียด่วน ครัวคุณย่า โอเคขากลับต้องมาเจอเซเว่นตรงนี้นะ
เข้าไปเลย
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวแคะ น่ากินออก
เดินไปก่อน
ไป นำไปเลย
เข้าไปกันได้ไหม
เข้าไปทำอะไรร้อนเหรอ แล้วแต่เธอ ฮัลโหลพี่จ๋องคะเหลน ตอนนี้ก็คือเดินชิวอยู่ตรงนี้ ฮะ แล้วก็ ศาลเจ้าแม่ก็คืออยู่ตรงระหว่างตึก สองตึกนั้นนะฮะ ส่วนไอ้ตึกนั้นคือตึกอะไรไม่รู้ ประมาณนั้นแหละ มีโกคาร์ทเหรอ
เอาไหน
นี่ไก่ยกครก ว่านไก่ยกครก
ก็จะเป็นบ้าน
เฉยๆ เดินต่อไป
อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรอ่ะ CQK หมาล่าหม้อไฟแล้วก็ อ๋อก็ CQK หมาล่าเหมือนกันเป็นเส้นหมาเป็นตึกหมาล่าเลย ส่วนนี้เป็นโกคาร์ท นี่ ว้าวมีสนามเทนนิสด้วย เจ๋งว่ะ เออดูดีว่ะ อ๋อไม่ใช่พาเดล เทนนิส อ๋ออันนี้ก็เป็นสกูตเตอร์ นี่ไงร้านกุ๊กขี้เมา
รู้จัก
เป้เชฟเป้ไงเชฟเป้
อ๋อนี่มันจุฬา
ระวังรถเด้อ ใช่แล้วก็ตึกจุฬาไง
ถ้าจอดตรงนี้ก็จะไอ้นี่
ไม่รู้ อ๋อมีตรงนี้ด้วยเหรอเจปาร์ค20 บาทต่อชั่วโมงนะครับ อ๋อจอดตรงนี้ก็ได้ นี่เชเป้เชเป้ แล้วก็บรรทัดทองคาเฟ่ ก็คือเดินเดินอยู่ฝั่งนี้นะ ตรงโน้นแดดร่มไม่ไป แปะ โอเคประมาณนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นช่วงเวลา 3:30นะ พอดีพวกผม มาเร็วไงแต่ไม่ได้ตั้งใจจะมากินอะไรแถวนี้อยู่แล้วแต่ว่า ก็ถ่ายไปก่อน เชโอก็คือคนเยอะตามปกตินะแล้วก็หนึ่งนมนัวยังไม่เปิดนะเพราะว่าเพิ่ง 3:30เอง โอ้ ก็เดี๋ยวจากนี้ไปก็น่าจะ หาอะไรเย็นๆเดินแล้วล่ะร้อน <coughs> ไปดีกว่านี่เจอแมวอยู่ที่ร้าน ซักอบรีดนะ น่ารักมากเลยเนี่ยซักอบรีดนะ ดูดิ
ไม่ใช่เขาเป็นร้านกาแฟไม่
ข้างในเขียนซักอบรีดจะบ่นทำไมเนี่ยไม่เข้าใจเลย น่ารักอ่ะ ไปเดี๋ยวเราจะไปร้านนี้ ไก่ย่างยุคเก่า
เดอะช็อกโกแลต
ชีวิตมาดูร้านไก่ย่างยุคเก้านะครับ ดูแผ่นใหญ่ๆไว้ก่อน ราคาอยู่ประมาณนี้ ตอนนี้คือบ่าย 3:30อันนี้คือด้านหลังนะ สั่งแค่ 2-3 อย่างพอไปแหละ นี่ฮะตำข้าวโพด มันไม่มีความเผ็ดเลยนะ ใส่พริกนิดเดียวมั้งแต่ว่าสั่งว่าให้ตำปกตินะ แล้วก็อันนี้ก็คือผักเคียง อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้อะไรปลาร้าเหรอ
น่าจะใช่นะปลาร้าสับอ่ะ ใช่ไหม
อืมเฮ้ยอร่อยนะ
อ้าวเสร็จแล้วครับคุณผู้หญิงชอบแล้วครับ
กินกับอะไร
ถ่ายหน้าได้ยัง ถ่ายได้แล้วงาม เหลือไก่ย่างครึ่งตัวที่ยังไม่มานะ เฮ้ยมีสปาเกตตี้พาสต้าเนี่ย อยากกินอะสปาเกตตี้พาสต้าแฮมเบอร์กน่าลองอะ ไก่ย่างครึ่งตัว ร้อยเท่าไหร่บาทไม่รู้ เป็นไงอร่อยไหม ไม่ถามเลย
ไก่ย่าง
อ๋อมันมีพาสต้ากับพาสต้านะแล้วผมมากินร้านไหนวะเนี่ย นี่นะ เนื้อข้างในสีนี้ ก็ จิ้ม ไหนดี จิ้มมะขามกัน โอ้ยโห อร่อยนะ โอเค ไปละครับ แฟนสั่งซุปมะเขือมาด้วยนะ ก็ไม่รู้ว่าไปอยากกินอะไรตอนไหนนะงงเหมือนกัน แบบเนี้ย นะ
ตำมะเขือ
<laughs> ก็มะเขือ ก็ซุปมะเขือ ซุปมะเขือซุปหน่อไม้ต่างกันตรงไหนล่ะ เออ แต่นี้กินไม่เป็นอ่ะ ไว้ก่อน แต่ว่าสรุปร้านนั้นนะสองร้านนั้นนะหันไปดิหันไปดูดิ มันร้านเดียวกันปะ
ร้านเดียวกันเนี่ย
ใช่เหรอ มันมีสปาเกตตี้แฮมสปาเกตตี้พาสต้าแฮมเบอร์กกับ พาสต้าแล้วก็แฮมเบอร์กไงเออผมก็ไม่รู้อ่ะ เออช่างแม่งอ่ะเดี๋ยวค่อยไปลองกินนี่กัน ไป ตอนนี้เราออกมาจากร้านไก่ย่างยุคเก้านะ ว้าว น่ากินนะ โอ้ สนใจดูเมนูไหม ก็โดนไป383 บาทนะตะกี้ อะไรนะ ถ้าถามว่า ไอติมสโมสรไม่เคยกิน เพิ่งมาครั้งแรก นี่ก็ uncontrol โอ้เสียงเพลงอีกแล้วหนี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  โอเค เรามาศาลเจ้าเทียนโง่เกงอีกแล้วนะครับ เจ้าแม่ทับทิมอุทยาน100 ปีจุฬานะอันนี้ นี่นะฮะ ประมาณนี้ ว้าว นี่คือข้างใน ไป ก็เดี๋ยวก็น่าจะกลับแล้วล่ะ ก็ 4:30แล้วนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเพราะว่าอิ่มแล้ว แล้วก็ ไม่รู้จะทำอะไรต่อนะ ดีนะมีอุทยานมีอะไรให้ ไม่ใช่อุทยานที่มีสวนมีอะไรให้เล่นนะ คนแถวนี้ก็เลยมานั่งเล่นกัน แล้วก็เด็กๆนะ โอเค ไปดีกว่า ได้เวลา กลับบ้านกลับช่องฮะ วันนี้ ไม่มีอะไรพิเศษเลย มีแค่มาไหว้ เจ้าแม่ทับทิมสะพานเหลืองนะ ไป มาปิด vlog สิ ระวังรถ อะไรนะ ไม่มี vlog ไม่มี vlog ไป กลับบ้านดีกว่า แค่นี้นะ bye bye ปิดกล้องสิ